ประมูล ผู้ที่จะได้สิทธิ์เป็นผู้บริหารจัดการโครงการส่งน้ำภาคตะวันออกกัน
ค่ะ
อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบมีการประมูลเกิดขึ้นสองครั้งครั้งแรกมีการให้คะแนนกันแล้วกลับกลายเป็นว่าบริษัท East Water ได้คะแนนสูงสุด
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นผู้ชนะ มีการล้มเลิกการประมูลแล้วก็ออก ที โอ อาร์ ใหม่ แล้วก็คัดเลือกอีกครั้งหนึ่งได้บริษัทอะไรครับน้องอาร์ม
วงสยามนะคะตอนนั้น
วงสยามก่อสร้าง
ก็ได้มา
นะฮะ ทั้งสองครั้ง มีเรื่องราวฟ้องร้องเป็นคดีความคาอยู่ในศาล หนึ่งหน่วยงานที่เขารู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องออกมาแล้วก็ทวงถามความถูกต้องเพราะมิฉะนั้น สิ่งที่เขารู้สึกก็คือการนำมาซึ่งค่าโง่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ
จากการประมูลที่อีนุงตุงนางอย่างนี้นี่แหละนั่นก็คือสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นครับน้องอาร์มครับ
เมื่อวานมีตัวแทนองค์กรสมาชิกไปยื่นหนังสือนะคะ ก็คือคุณทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ยออกมารับเรื่องนะคะ ยื่นให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินหน้าปกป้องผลประโยชน์ การประปาส่วนภูมิภาค หลังจากที่กรมธนารักษ์เตรียมจะเซ็นสัญญา บริษัทวงสยามให้รับผิดชอบโครงการระบบท่อส่งน้ำอันนี้แหละค่ะ ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะและเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามความคืบหน้าล่าสุดค่ะ กับคุณสาวิทย์แก้วหวานค่ะ ที่ปรึกษาสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสาวิทครับ
สวัสดีค่ะ คุณสาวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณต้นคุณอาร์มครับท่านผู้
ค่
ครับ
ชมครับสวัสดีครับ
ะ
ครับคุณสาวิทครับเมื่อวานทางด้านของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีไหมครับคุณสาวิทครับ
เมื่อ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ
เมื่อวานไม่ไม่ได้เจอเนื่องจากว่า ท่านติดภารกิจก็เลยให้ทางเลขา มารับหนังสือแทนคุณสุครีมีเช็คนะมารับหนังสือ
ฮะ
ค่ะ
แทนที่กระทรวงมหาดไทย
ครับ ครับ คุณสาวิทครับเท่าที่ผมพิจารณาจากเอกสารสาระสำคัญของหนังสือที่ยื่นไปเนี่ย ดูแล้วสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างกังวลกับคำว่าค่าโง่มากพอสมควรใช่ไหมครับคุณสาวิทครับ
ก็ ก็มากก็เพราะว่าเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างเยอะเพราะมูลค่าโครงการเนี่ยมันสองหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมสองหมื่นห้าพันล้านนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าตัวเลขนี้ถ้าเกิดมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ผมเองก็ไม่เคยไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีไปแล้วเมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ไปตามนะครับไปตามที่นายกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่กำกับดูแลการประปาส่วนภูมิภาค
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เรามีข้อกังวลก็คือว่า ด้านหนึ่งเนี่ยวันนี้มันมีสองส่วนนะก็คือครั้งแรกในอีสต์วอเตอร์ที่ได้การประมูลที่คุณต้นคุณอามพูดไปแล้ว นะครับก็ยกยกเลิกการประมูลไปโดยอ้างว่า ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้อง แล้วมาเปิดประมูลใหม่เมื่อกันยายน สองพันหกสิบสี่ ก็ปรากฏว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาบางส่วนเนี่ยก็เลยทำให้ทำให้อีกบริษัทหนึ่งนี่ก็คือได้บริษัทวงสยามก่อสร้างนี้ได้แต่เมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ มันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่บริษัทเมื่อเขาเสียหายแล้วเขาจำเป็นต้องปกป้องผลประโยชน์ของเขาก็อาจจะมีการฟ้องร้องต่อรัฐได้นั่นก็หมายความว่า รัฐก็จะต้องจ่ายนั่นก็คือเราเรียกว่าค่าโง่เนี่ยซึ่งค่าโง่นี้ก็เรารับทราบมันอยู่ก็มาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลครับคุณต้นครับ
ฮะ ครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้สิครับคุณสาวิต เหตุที่ทางด้านของสมาพันธ์ต้องไปยื่นถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการเนี่ย เพราะว่าการยื่นถึงนายกรัฐมนตรีดูแล้วยังไม่คืบหน้าหรือเปล่าคุณสาวิตครับ
ก็ก็ใช่ครับก็ยื่นวันที่เก้ามีนาคมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการ เอ่อทางอีโรเตอร์ก็ฟ้องต่อศาลศาลก็ยังไม่พิจารณาในช่วงนั้นก็มีการไต่สวนอะไรต่างๆเกิดขึ้นก็เราก็พยายามที่จะ เรียกร้องให้ทางทางนายกรัฐมนตรีหรือส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยลงมาดูแลเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วน เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นก็อย่างที่เรียนก็คือว่ามันจะทำให้เกิดปัญหากับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น และยิ่งกว่านั้นเนี่ยทางเราเองก็เน้นย้ำว่าการดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ด้านหนึ่งก็คือเจตนารมณ์มติครม.เมื่อปีสามห้าเนี่ยต้องการให้การประปาภูมิภาคตั้งบริษัทลูกเพื่อบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกจากเชียงเทราชลบุรีระยองประมาณนี้ นะครับดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็ ไปสู่มือเอกชนรายอื่นเนี่ยผมว่าด้านหนึ่งก็ผิดเรื่องของเจตนารมณ์ของครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นคือประการที่หนึ่งคุณต้นคุณอามครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองเนี่ยในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปัจจุบันเนี่ยว่าในปี สองพันหกสิบ เนี่ยในหน้าที่ของรัฐนี่เป็นหน้าที่ของรัฐเลยนะครับในมาตรา ห้าสิบหก เนี่ยกำหนดไว้อย่างชัดเจนในโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้รัฐจะให้เอกชนดำเนินการเนี่ยหรือเป็นเจ้าของเกินกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดไม่ได้อันนี้ก็เป็นหลักการใหญ่ที่ผมคิดว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงกังวลทั้งในส่วนของก้าวโง่ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นห่วงว่าการบริหารจัดการจัดการน้ำต่อจากนี้ไปประชาชนจะได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากการที่เอกชนเข้ามาดำเนินการแทนรัฐนะครับ
ครับคุณสาวิตครับแต่เอาล่ะเมื่อเรื่องมันถึงตอนนี้มีการยื่นหนังสือไปแล้วเองก็เหอะแต่ดูเหมือนว่าท่าทีของผู้ที่รับผิดชอบอย่างกรมธนารักษ์เองเนี่ย ก็ไม่รีรอในการที่จะผลักดันให้เกิดการลงนามเซ็นสัญญาระหว่าง ผู้ที่ประมูลได้รอบสอง มีการบอกด้วยว่าถ้าเสียหายคนที่มีชื่อเป็นผู้ชนะรอบแรกก็คงจะต้องไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเอาแต่ต้องไปพิสูจน์ว่าเสียหายขนาดไหนไอ้ตรงนี้คุณสาวิต ค่าโง่นี่เห็นชัดเจนมากขึ้นหรือยังฮะ
คือการเปิดทางเส้นนี้เนี่ยมันมันต้องชัดเจนแหละว่า มันก็มีแนวโน้มความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่า รัฐจะสูญเสียรายได้หรืออาจจะต้องจ่ายในส่วนเหล่านี้ไปซึ่งเขาโง่เราเรียกเรียกว่าแบบนั้นซึ่ง ที่ผ่านมาดูจากหลายๆโครงการที่เกิดขึ้นก็มีลักษณะแบบนี้มีการอันนี้ปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนี้คุณต้นคือผมเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มการคอร์รัปชันในขณะนี้
ค่ะ
มีการทำกันแบบนี้หลายโครงการด้วยการประมูลแล้วก็ล้มล้มแล้วก็ประมูลใหม่แล้วก็มีการฟ้องร้องแล้วก็จ่ายค่าโง่อะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนว่าอันนี้กลายเป็นแพลตฟอร์มใหม่ในการคอร์รัปชันที่มัน มันเกินกว่าที่ประชาชนทั่วไปจะเข้าใจมันมีการวางแผนมีกระบวนการอันที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าไอโครงการนี้มันจะมีการที่คอร์รัปชันแต่เพียงแต่ว่ากระบวนการเหล่านี้มันเห็นขึ้นบ่อยครั้งมากในปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องค่าโง่เนี่ยมีการพูดถึงกันบ่อยมากในช่วงหลังๆแล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยนะฮะ
ฮะ ครับ ผมก็อิงตามคุณสาวิตแหละอ้าวไม่พูดถึงกรณีของ East Water ไม่พูดถึงกรณีโครงการนี้ก็ได้แต่แพลตฟอร์มที่ว่าแพลตฟอร์มของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคุณสาวิตประชาชนควรจะต้องรู้ทันไหมว่าถ้าคุณใช้วิธีนี้บ่อยๆไอ้ค่าโง่ที่จะต้องจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่เงินของข้าราชการคนไหนมันไม่ใช่เงินของนักการเมืองคนไหนมันไม่ใช่เงินของบริษัทเอกชนบริษัทไหนแต่มันเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะคุณสาวิตประชาชนต้องรู้ไหม
ก็คือความจริงแล้วนี่กระบวนการเหล่านี้โดยเฉพาะโครงการของรัฐขนาดใหญ่แบบนี้ความจริงมันต้องเปิดให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมไม่ใช่กระทำกัน แบบอะไรอ่ะรู้กันเพียงไม่กี่คนแล้วก็อยู่ๆมาเปลี่ยนกฎเกณฑ์กติกาเหล่านี้ผมคิดว่าที่สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าประชาชนสูญเสียโอกาสในการรู้และการตรวจสอบนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้าหรือแม้แต่โครงการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่กำลังการาคาซังกันอยู่ในขณะนี้ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องหามาตรการวิธีการในการให้ประชาชนได้ล่วงรู้ นะครับถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่จะดำเนินการต่อจากนี้เพราะว่าโครงการแต่ละโครงการแน่นอนที่สุดมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณของแผ่นดินเกี่ยวข้องกับภาษีอากรของพี่น้องประชาชนดังนั้นผมคิดว่า ประชาชนต้องมีสิทธิ์ได้มีการรับรู้และผมคิดว่าประชาชนต้องลุกขึ้นมาต้องตื่นขึ้นมาเพื่อทักท้วงในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
คุณสาวิต เป็นไปได้ไหม หนึ่งในเครื่องมือที่ดูแล้วอยู่ในแพลตฟอร์มนี้มาโดยตลอดในระยะหลังคือหนังสือชี้ชวนหรือที่กันเรียกกันว่า ที โอ อาร์ เนี่ยคุณสาวิตทั้งทั้งที่ก่อนที่จะออก ที โอ อาร์ มาแต่ละโครงการเนี่ยมันต้องผ่านการคิดไตร่ตรองรับฟัง กลั่นกรองมาโดยละเอียดแล้วแต่สุดท้ายแก้เปลี่ยนยก ร่างใหม่ได้ง่ายเหลือเกินต่อจากนี้ถ้าใครไปแตะต้อง ที โอ อาร์ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาระสำคัญในการประมูลการได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ย ไม่สามารถทำได้เราควรบัญญัติอย่างนั้นเลยไหมคุณสาวิต
คือมันต้องเขียนไว้ชัดเจนคือกระบวนการในการออก ที โอ อาร์ ต้องมีกระบวนการการมีส่วนร่วมแล้วก็เปิดรายละเอียดเปิดข้อมูลทั้งหมดให้ประชาชนได้รับรู้
ฮะ
แล้วก็ที่สำคัญกระบวนการในการออก ที โอ อาร์ ไม่ควรจะมีข้อจำกัดเพียงแค่หน่วยงานของรัฐเพียงอย่างเดียว เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนทั้งหลายโดยเฉพาะโครงการของรัฐขนาดใหญ่อย่างนี้ถือว่าจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยให้แก่พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ตรงไปตรงมาต้องบัญญัติต้องเขียนไว้ ที โอ อาร์
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งสัญญาทั้งหลายที่จะลงนามกันนอกเหนือจาก ที โอ อาร์ แล้วเนี่ยประมูลได้แล้วในสัญญาที่จะลงกันเนี่ย มันก็ต้องชัดเจนว่าในรายละเอียดสัญญาเป็นยังไงไม่ใช่ว่าปิดบังไว้แล้วก็ที่สำคัญคือว่าชอบเขียนไว้ครับคุณต้นคุณอามครับก็ถือว่า
ฮะ
ค่ะ
เช่นในสัญญาเขียนไว้สั้นๆแต่ว่าไปเขียนในรายละเอียดประกอบสัญญาซึ่งก็ให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาซึ่งมันมีเป็นร้อยหน้าสองร้อยหน้าประมาณนี้แต่ว่าเป็นรายละเอียดประกอบสัญญาแล้วให้ถือว่าไอ้รายละเอียดประกอบสัญญานี่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาไอ้นี่คือมันมีกระบวนการที่ที่ผมคิดว่ามันมีกระบวนการในการทำในสิ่งเหล่านี้เริ่มต้นก็ว่าจ้างที่ปรึกษาอาจจะเป็นพรรคพวกเดียวกันแล้วมาเขียน ที โอ อาร์ แล้วมีการล้มการประมูลแล้วก็มีความฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเกิดความเสียหายเสียค่าโง่ทำสัญญาให้เสียเปรียบประมาณนี้มันกลายเป็นเรื่องที่เป็นซีรีส์ที่ประชาชนจับต้องค่อนข้างยากแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ดังนั้นผมก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณต้นนะครับว่าแล้วก็เราพยายามรณรงค์เรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับสัญญาคุณธรรมทั้งหลายที่เปิดเผยได้พูดกันตลอดนะนายกรัฐมนตรีก็พูดในสิ่งเหล่านี้เรื่องสัญญาคุณธรรมที่จะทำอะไรกันเนี่ยต้องเปิดเผยข้อมูลให้ชัดเจนแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นลักษณะเช่นนั้นนะ
ครับ
ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ที่ไปยื่นหนังสือฝั่งของมหาดไทยอะค่ะ มีเสียงตอบรับดีไหมคะ แล้วก็จะเดินแนวทางต่อจากนี้ยังไงอะคะ
ก็ที่ไปพบก็คืออย่างที่อย่างที่ทราบคือไม่ได้พบกับรัฐมนตรีโดยตรง
ครับ
จริงๆแล้วเราก็ต้องการพบกับรัฐมนตรีก็ไปนำหนังสือไปยื่นโดยอย่างด้วยเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นแหละ นะครับแล้วก็บอกว่าถ้ามีผลประการใดนี่ก็อยากให้ทางรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเนี่ยนะครับต้องไปประชุมหารือกันหรือสั่งการอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะเรื่องบอร์ดของการประปาส่วนภูมิภาค หรือแม้กระทั่งบอร์ดของอีสต์วอเตอร์ที่ก็ส่วนหนึ่งมีกรรมการมีผู้บริหารของ การประปาภูมิภาคก็ไปนั่งในอีสต์วอเตอร์เหล่านี้เป็นต้นนี้กระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยผมคิดว่า นอกเหนือจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย นะที่ จะมีหน้าที่กำกับดูแลโดยตรงวิวัฒน์ในส่วนของรัฐบาลหรือแม้กระทั่งกระทรวงการคลังกระบวนการในการที่จะดูแลเรื่องของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อย่างเช่น ที วา เนี่ยอย่างเช่นบริษัทอีสต์วอเตอร์เหล่านี้เป็นต้นผมคิดว่าต้องตรวจสอบตั้งแต่ต้นกระบวนการในการที่ที่เช่นบอร์ดประปาทำอะไรอยู่ทำไมประปาถือหุ้นอย่างอีสต์วอเตอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลยจากบอร์ดของการประปาภูมิภาคไม่มีเสียงอะไรเลยจากผู้บริหารการประปาส่วนภาคแล้วไม่มีเสียงอะไรเลยจากผู้บริหารของอีสต์วอเตอร์จน ที่เท่าที่ทราบก็มีผู้ถือหุ้นในยูเตอร์นี่ก็ไปยื่นหนังสือเรียกร้องเพื่อตรวจสอบกระบวนการเหล่านี้ว่ามันมันมีความชอบมาพากลหรือไม่อย่างไรการนิ่งเฉยเหล่านี้ มันเหมือนกับส่งท่าทีส่งสัญญาณว่าจะเป็นการยอมรับในสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นการล่วงหน้าหรือเปล่าซึ่งประชาชนก็ตั้งคำถามแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่ง
ฮะ
ค่ะ
ที่เราไปพบรัฐมนตรีแล้วก็อยากให้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ในฐานะท่านกำกับดูแลการประปาส่วนภูมิภาคครับ
ครับได้ครับก็แต่ถ้ายังไงก็ตามเกิดมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็น่าจะเห็นการเคลื่อนไหวที่มากขึ้นกว่านี้ไหมฮะคุณสาวิตครับ
ค่ะ
ก็เตรียมเตรียมกันอยู่ในในขณะนี้ว่าจะดำเนินการในด้านเรื่องของกฎหมายนี่ทางทางสหภาพการประปาส่วนภาคเขาก็ดำเนินการอยู่เรื่องของปปชที่จะเรียกร้องหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบเนี่ยทำควบคู่กันไป และสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือทาง TOPNEWS ที่ติดตามเรื่องนี้อย่างอย่างใกล้ชิดก็ทำให้ประชาชนตาสว่างขึ้นแต่ตาสว่างอย่างเดียวไม่พอผมว่าต้องลงมือทำเพื่อที่จะดึงนะฮะในสิ่งที่เกิดประโยชน์เหล่านี้มาให้กับพี่น้องประชาชนกับประเทศชาติต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณคุณสาวิตมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณสาวิตคะ
ขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะนะครับต้องช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ประเทศชาติเป็นของเราทุกคน ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนต้องไม่ใช่ผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือข้าราชการหรือว่าใครก็ตามเฉพาะกลุ่มเฉพาะรายนะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้อีกช่วงหนึ่งครับแล้วกลับมาในช่วงสุดท้ายกันครับ